โอเค สวัสดีคนดูนะครับ วันนี้ผมแล้วเนี่ยผมเล่นเกม Minecraft นะครับ ใน Minecraft Mod เอาชีวิตรอดนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการเปิดซีซั่นใหม่ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดซีรีส์ใหม่นะครับ ซีรีส์เก่าแล้วก็ทิ้งเอาไว้ข้างหลังนั่นแหละนะครับ กูไม่อยากเล่นแล้ว คือเริ่มต้นเล่นใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลย คือ mod ที่ใส่เข้ามาเป็นหลักในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น mod ของพวกแวมไพร์นะครับ นี่นะ แวมไพร์และนี่จะเป็นการเล่นเอาชีวิตรอดในโหมด hardcore ครั้งแรกนะครับ คือปกติผมจะไม่เล่นในโหมด hardcore นะ เพราะว่ามันยากนะครับ แค่โหมดปกติเนี่ย กูก็เอ้ยตายเกิดใหม่ได้10 ครั้งแล้วมั้งวันแรกอะก็นั่นแหละนะครับ ก็กูกากอยู่ แต่รอบนี้ผมจะมาเสี่ยงดูนะครับ แบบผมจะเล่นแบบจริงจังแบบไม่ห้าวไม่อะไรเลยนะครับ เล่นแบบมีสติที่สุดโกงไม่ได้ด้วยนะครับ โหมด hardcore แม่งโกงไม่ได้ แล้วผมก็ไม่เคยโกงด้วยนะ บอกก่อน แล้วผมบอกก่อนนะว่าจุดประสงค์ในการเล่น Minecraft ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการเอาชีวิตรอดปกติทั่วไปนะครับ คือปกติอะ Minecraft มันก็แค่เอาชีวิตรอดใช่ไหมอุ้ย เฮ้ย อะไรอะ มันคืออะไร เฮ้ยนี่เป็นหนึ่งใน mod ที่กูเอามาเลย ยอดเยี่ยม แล้วกูถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยอ๋อ คือแบบว่าเราจะไม่เอาชีวิตรอดอย่างเดียวนะครับ เราจะแบบว่าสร้างปราสาทเป็นของตัวเองมั้ง หรือเขาเรียกว่าไงวะ ไม่ใช่เอาชีวิตรอดเป็นวันเหมือน Minecraft คนอื่นนะครับ เราจะมาสร้างปราสาทสร้างบ้านสร้างเมืองของเรานะครับ โดยการที่เราจะเป็นแวมไพร์นะครับ หมายถึงว่ากูจะเป็นแวมไพร์แล้วกูมาสร้างอาณานิคมประมาณนั้นนะครับ แม่งเหมือนในหนังเลยว่ะ โอเค เอ้ย เดี๋ยวว่าในนี้มันมีโต๊ะ craft อยู่นะ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าพวกนี้เป็นมิตรกับเรานะครับ เพราะมันเป็นนักล่าแวมไพร์นะครับ ตอนนี้กูยังเป็นคนอยู่นะ กูยังไม่ได้เป็นแวมไพร์นะ แต่จุดประสงค์ของเราคือการเป็นแวมไพร์นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีแบบว่า shader ใหม่นะครับ แม่งกลายเป็นหมอก ไอ้เหี้ยทำให้เกมกูเล่นยากขึ้นกว่าเดิมแบบ 300% มึงดูดิ ซุปเปอร์หมอก นี่ก็จะไม่ทำอะไรเรานะครับ ถ้าเรายังไม่เป็นแวมไพร์ ถ้าเราเป็นแวมไพร์นี่กูตายนะครับ บุกเข้ามาถึงขนาดนี้ มึงดูดิ กี่ตีนเนี่ย กูนับได้ไหม โอเค แต่มีของฟรีในนี้ว่ะ หวานเจี๊ยบ ไม่ค่อยมีอะไรเลย มีแต่ข้าวมีแต่ข้าว มีแต่อาหารนะครับ อ๋อ เอ้ย อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้แหละ ผมลง mod ไอ้นี่ด้วยนะครับ ผมลืมบอก ลง mod ทำอาหาร กูคิดอะไรก็ไม่รู้ กูลง mod นี้ เอ้ย มีกระเทียมด้วยว่ะ ไอ้กระเทียมนี่น่าจะเอาไว้ไล่แวมไพร์นะครับ เหมือนกูกลัว โอเค ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ ตรงนี้มีแต่อาหาร โอ้ มีถ่าน มีอะไรพวกนี้ เอ้ย ข้างล่างนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ มีถ้ำ มีเหมือง อ๋อ shader นี้จะทำให้เรามองเห็นไอ้พวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับ มันจะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาแบบประมาณว่าสายตาเริ่มชินกับความมืดนะครับ เวลาเราอยู่ความมืดเท่านั้น อุ้ย ไม้กางเขน you know ไม้กางเขน เหยียดเค โอเคแปะเอาไว้เหมือนเดิมนะครับอู้มีกล่องด้วยเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเปิดมากูได้ของโกงเลยอะไรวะเนี่ย หน้าไม้ที่พวกนี้ใช้นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้น และนี่ก็จะเป็นอาวุธนะครับโอ้เปิดมากูหวานเจี๊ยบเลย อันนี้คืออะไร เอ้ยกินได้ด้วยไอ้เหี้ยกูไม่กินเอาไว้ก่อน เรายังไม่รู้สรรพคุณของมันนะครับเอ้ยแต่ผมจะเก็บมาทำไมวะเนี่ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในบ้านของเรานะครับเดี๋ยวค่อยนี่แล้วกัน เฮ้ยแต่ผมได้อาวุธมาเลยว่ะแม่งโคตรโหด แม่งโคตรโหดโคตรตึงอันนี้ใครเนี่ยหัวหน้าหมู่บ้านเหรออันนี้คืออะไรอันนี้คือผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับมอดนี้เลยนะครับอุ้ยอะไรวะคนที่กูเล่นมาเนี่ยกูเดาเอาทั้งนั้นเลยเนี่ย อู้มีกล่องด้วยยิดเข้ มีหมวกมีกางเกงมีอะไรอีกวะมีข้าวเหรอเนี่ยเก็บมาหน่อยมีทองมีน้ำยามีอะไรพวกนี้นะครับ หวานเจี๊ยบอุ้ยเดี๋ยว อันต้า ไม่ใช่มันคืออะไรวะเนี่ย อันไหนมันดีกว่านะ อันนี้ดีกว่าแน่นอนครับกูเก็บ อันไหนที่ดีกว่าผมจะเอาอันนั้นนะครับเพราะว่า อะไรเนี่ยครับ 100% 0% อะไร อะไรของมึง โอ้มีกล่องโอ้อันนี้เป็นอาหารนะเก็บ เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะครับกูเสียงแหบวันนี้อุ้ยเดี๋ยวแบบว่าเปิดมาเราก็ได้ของดีเลยนะ โอ้นี่เพิ่มความเร็วด้วยนะครับอุ้ยดีว่ะอันนี้คืออะไร เอ้าเฮียนี่คืออะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไร ฮะคืออะไร ใส่เฮียอะไรไม่ได้เลยอ๋อมันเป็นของฮังเกอร์ กูพูดที่อะไรวะเนี่ย มันเป็นของไอ้พวกนี้ถ้าเราแบบว่าถ้าเราไม่ใช่ hunter เนี่ยเราจะไม่สามารถใส่ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจแล้วกูต้องเป็น hunter ยังไงเนี่ยขอสมัครด่วนๆเลยเพื่อน นี่สมัครตรงนี้หรือเปล่า เก็บครับถ้าไม่มีประโยชน์อ่ะเก็บไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่เราได้นี่มาก็โอเค นี่ สีดำด้วยนะสีดำทมิฬเลยวะ เอ้ยข้างล่างมันมีอ๋อ นี่เป็นชั้นล่างนะครับกูนึกว่ามันมีข้างล่างลงไปอีก เก็บเหล็กมาก่อนเหล็กนี้ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย เก็บข้าวเก็บอะไรมานะครับ เราจะเอานี่เป็นสถานที่หลักในการใช้ชีวิตของเราเพราะว่า กูไปที่อื่นไม่ได้ เรายังมีของที่เรายังไม่นี่อยู่อะ เดี๋ยวเราขอแบบเข้าใจทุกอย่างในโลกนี้ก่อนนะครับเราถึงจะไปจากที่นี่ หรือกูจะสร้างที่นี่เป็นอาณานิคมกูเลยดีวะ แล้วค่อยฆ่าพวกนี้ทีหลังอะ น่าจะได้นะครับจริงผมนึกว่าจะมีโต๊ะคราฟเลยนะแม่งไม่มีเฉย Pickaxe มาหน่อยเพื่อน อันนี้ขวานนี่มันตัดไม้ไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าครับเดี๋ยวเรายังไม่ทันทำขวาน โอเคคืนแรกกูจะทำอะไรดีวะ คืนแรกผมไม่แน่ใจว่าผมต้องทำอะไรก่อนนะมันก็ อุ๊ยอะไรอ่ะมันเป็นเต็นท์เหรอ อุ้ย นอนได้ไหม คือมันต่างจากการเอาชีวิตรอดปกติครับผมเลยแบบว่าเลยงงๆนิดหน่อย กูต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนี่ยเพราะตอนนี้เราก็มีแบบแทบจะทุกอย่างที่เราจำเป็น <laughs> ที่เราต้องการแล้วตอนนี้ กูยังต้องการอะไรอีกวะกูมีดาบกูมี ธนูกูมี pickaxe ช่างมันนะครับ ลืมเตียงนอนไอ้ที่กูลืมได้ไงเนี่ย อ๋อข้างบนนั้นนี่หว่า เอ้า ทุกคนกูไม่ต้องไปไหนแล้วนี่หว่าบ้านกูอยู่ตรงนี้ได้ แต่ผมสงสัยน้ำยานี่มันคืออะไรวะ ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะกูกินเลยแล้วกัน ปั๊บ วัด อ้าวช่วยอะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่ช่วยเฮียอะไรเลย โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรนะครับเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่าตรงนี้ไม่มีท็อตเลยด้วย แล้วมึงอยู่กันยังไงเนี่ยซอมบี้จะไม่บุกเหรอ เอามานี่ โอ้โหมีอันเดียวโอเคโอเคไม่เป็นไรนะครับ ปักไว้ตรงนี้ให้มันสว่างสว่างอย่างน้อยก็ให้แบบว่าไอ้พวกซอมบี้มันไม่เกิดขึ้นมาเยอะนะครับ แต่ว่าที่ผมเล่นมาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถจัดการซอมบี้ให้เราได้ด้วยนะครับซึ่งแม่งดีมากๆคือลดโอกาสการตายของกูได้เยอะเลยอ่ะเราก็ต้องรอตอนกลางคืนใช่ใช่นะครับเราต้องรอถึงตอนกลางคืนเพื่อที่จะให้แบบว่า ตัวอะไรนะ แวมไพร์มันเกิดนะครับเราจะไปล่าแวมไพร์กันตอนกลางคืน ถ้าเราอยากเป็นแวมไพร์เราก็ต้องไปเอาเขี้ยวแวมไพร์ก่อนนะครับภารกิจแรกของเราในวันนี้ก็คือการล่าแวมไพร์นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้กูฆ่ามันได้เฮ้ยแล้วเราลืมไปเลยว่าเราต้องแบบว่าต้องการเกราะด้วยนะครับแวมไพร์แม่งตีโคตรแรงเลยกูแทบน็อกกันโดนดอกเดียวอะเราต้องหาอุปกรณ์ในการทำชุดเกราะก่อนนะครับซึ่งชุดเกราะเนี่ยแม่งไม่ได้ทำยากเลยเว้ยพอใส่ mod นี้เข้ามาเอ้ยมันเป็นของ mod นี้หรือเปล่าวะ มันเป็นของอีก mod นึงที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับเป็น mod เป็น mod ที่ค่อนข้างจะแฟนตาซีคือมีชุดเกราะค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นปะชุดเกราะเนี่ยเราไม่ต้องใช้เหล็กใช้ไม้ใช้หนังใช้ดังนั้นเราต้องใช้แค่เอ้ยเดี๋ยวใช้แค่ไม้ก็พอ ในการทำชุดเกราะ มีแค่นั้นจริงๆแต่ที่ต้องระวังตอนนี้คือระวังไม่ให้เราตายนะครับ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้กูตาย เพราะที่เป็นโหมด hardcore กูตายได้ครั้งเดียวอุ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยกูนึกว่าแวมไพร์แน่ๆ ดูดิ เฮ้ยดูมันถือลิ่มด้วยคนดูไม่ใช่มันลิ่มเปล่าวะเนี่ย ที่ไว้ตอกแวมไพร์ตอกหัวใจแวมไพร์กูพูดเว้นวรรคซะเหี้ยเลยอุ้ยเชี่ยอุ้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 ย skeleton อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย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 กูจะไม่ตายแต่คืนแรกไม่เอาเชี่ยเฮ้ยกูจะตายคืนแรกไม่ได้ชุดเกราะชุดเกราะอยู่ไหน ชุดเกราะนี่ไงชุดเกราะกู นี่ชุดเกราะนะครับ อย่างไรกูก็ได้ ไว้เป็นเกราะไม้นะครับ จะป้องกันธนู 10% เอ้ย 15% แล้วก็ป้องกันระเบิดอีก 15% เอ้ย ป้องกันระเบิดอีก 10% นะครับ ซึ่งแม่งโคตรโกง โกงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มันเป็นแค่เกราะไม้โง่ๆ มันทำอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ แม่งป้องกันระเบิดได้ด้วย แม่งโคตรโหดเลย เอ้ย แม่งกินไม่ได้นะไอ้เนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร มันตีหัวหมาเหรอ กระบองเพชรนี่เกะกะมากนะครับ เอาออกก่อน อันนี้คืออะไร อุ้ย แวมไพร์ หวานเจี๊ยบ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูตีไม่ได้ด้วย โอ้ย อีเวนเอ้ย มานี่ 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 มันกำลังสนใจอย่างอื่นอยู่ มันกำลังสนใจอย่างอื่นอยู่ เว้นระยะห่างครับ ตีแล้วเว้นระยะ นี่ไง นี่ไง อันนี้คือสิ่งที่เราตามหานะครับ ก็คือเขี้ยวแวมไพร์นะครับ แม่งเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห แม่งโคตรหวานเจี๊ยบ โอ้ นี่ไงครับ คนดู นี่คือแวมไพร์ของเรานะครับ ก็คือ แวมไพร์อะไรสักอย่างนะ กูจำไม่ได้แล้ว แต่นี่มันใช้งานไม่ได้ว่ะ มันเป็นของ hunter หรือเปล่านะครับ ไอ้เหี้ย เก็บมาก่อน อันไหนกูเก็บได้กูเก็บมาก่อนทั้งนั้นอะ ในนี้คือเราไม่สามารถใช้งานอะไรได้ กูเดาว่าอันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน แม่งเอ้ย เอามาทำไมวะเนี่ย ไอ้เดี๋ยวขอเตียงนอนอันนึงนะเพื่อน โอ้ โอเคนะครับ แล้วก็เก็บกล่องไปหมดแล้ว อันนี้คืออะไร ช่างมันนะครับ อันนี้เก็บทองมาก่อน อันไหนเราจำเป็นเราจะเก็บมานะครับ ปั๊บ ปั๊บ แม่งดูไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลย โอเคนะครับ แค่มีนี่เราก็สามารถเป็นแวมไพร์ได้แล้วนะครับ โอ้ EP แรกไม่ง่ายเลยวะ ปกติผมนึกว่าไอ้นี่มันจะหายากนะเว้ย แต่ตอนนี้เรายังใช้ตอนนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเราใช้ตอนนี้เนี่ย ไอ้พวกนี้มันจะรุมกระทืบเรา แบบอันนี้มันแบบว่าเปลี่ยนให้เรากลายเป็นแวมไพร์ใช่ไหม ใช้ไปเลยแล้วกันไอ้เหี้ย อุ้ย อ๋อโอเค กูโดนสถานะ แล้วก็อีก 17 นาทีผมจะกลายเป็นแวมไพร์นะครับ เราอย่าไปทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าดีกว่านะ กูนอนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย โอเค โอเค เช้าแล้วนะครับ คุณดูก็จะเริ่มการเอาชีวิตรอดข้างนอกบ้านกัน นี่ไม่ใช่บ้านกูหรอก เราค่อยกลับมาล่าพรุ่งนี้ทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรไม่ได้ แม่งโหดเกิน อะไรวะน่ะ เอ้ย ซอมบี้ เอ้ย ไม่ใช่ แวมไพร์ มันคือแวมไพร์ โหล อ้าว ตายแล้ว ซอมบี้ทะเลทรายว่ะ เพื่อนเพื่อนจัดการหน่อยเพื่อน อันนี้คือมันจะจัดการกันเองนะครับ นักล่าแวมไพร์กับผีแม่งไม่ถูกกัน อ่ะ จัดการมันดิ มึงเป็นเบ้กู เออ เห็นนะ แม่งตีกันเว้ย กูรอเสียบเลย เอา <laughs> โอเคนะครับ เราจะไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราโดนโจมตีเนี่ย ไอสถานะเนี่ยมันจะหายไปนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน กูแม่งแบบ กูโดนตีครั้งเดียวแม่งสถานะกูหายเลยเว้ย อาจจะเป็นเพราะเราโดนอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของ hunter หรือเปล่านะครับ เพราะตอนนั้นกูไปตี hunter แล้วกูตาย เราเลยต้องแบบว่ามีชีวิตอยู่แบบธรรมดาไปก่อนนะครับ เก็บเนื้อเก็บตัว เฮ้ยแต่ hunter แถวนี้แม่งเยอะจัด กูจะไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ยถ้าคืนต่อไปเราเป็นแวมไพร์เราจะออกล่ากันนะครับ แต่ตอนนี้เอาไว้ก่อน เราต้องตัดไม้ไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ย เราจะเอาไปทำเป็นชุดเกราะด้วยอ๋อแม่งโคตรโหด ชุดเกราะที่ทำมาจากไม้แล้วแม่งต้านแรงระเบิดแม่งต้านธนูด้วยนะ โอเคโอเคผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เสี่ยงอันตราย เสี่ยงเกินไป hunter ก็เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะสำหรับเรา hunter เนี่ยจะเป็นตัวอันตรายอย่างเดียวของเราเลยนะครับ ถ้าเราเป็นแวมไพร์ เพราะว่าถ้าเราเป็นแวมไพร์เนี่ยผีจะไม่ทำอะไรเรานะครับ creeper ก็ไม่ทำ มึงว่าสุดขนาดไหนแล้วแม่งโคตรโกงอ่ะ เฮ้ยไม่ดีกว่าคนดูกูว่ากูกลับไปข้างล่างดีกว่า เพราะตอนนี้เรายังไม่เป็นแวมไพร์นะครับ ไอ้พวกแบบว่าไอ้พวกซอมบี้เนี่ยมันยังเป็นอันตรายกับเราอยู่นะ นี่กันระเบิดเต็มตัว เยดูโคตรจะเท่ มา EP แรกกูได้เกราะเต็มตัวแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ไม่ต้องห่วงอะไรไปเยอะแล้วนะครับ เพราะเรามีเกราะป้องกัน ดูดิมันมีแบบว่า ป้องกันแรงจากธนู ป้องกันแรงจากระเบิดนะครับ 10% 10% บวกกันเป็น 20% เอ้ย บวกกันเป็น 40% แล้วนี่ 30 อ้อ 60% กันธนู 60 กันระเบิด 40 แทบจะทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แต่ผมรู้สึกเกะกะไอ้นี่มากเลย มันแบบว่า มันเป็นนักล่า มันเป็นหมาป่าล่อนเล่หรือไงวะเนี่ย มึงแตกฝูงมาเนี่ย เลือดผสมชิวาว่าเหรอ โอเค เราจะลงไปในนี้กันนะครับ ซึ่งในนี้แม่งมีอะไรก็ไม่รู้ โอ้ สายตาเริ่มชินความมืดแล้ว นี่แหละ เอฟเฟกต์ที่ทุกคนต้องการ แม่งเป็นฟิลเตอร์ที่ดีมาก โอเค สถานะนี้ไม่หายไปไหนใช่ไหม อันนี้จะมีลาวานะครับ จริงด้วย โอเค เรามาปักหลักตรงนี้แล้วกันนะครับ มันเป็นของ hunter นะ แต่ว่า ตรงนี้แหละ เอ้ย เดี๋ยวคนดูกูเพิ่งนึกได้ กูไม่มีถ่านเลยนี่หว่า แม่งจะไปหาถ่านมาจากไหนวะเนี่ย แม่งพื้นที่เป็นทะเลทรายเนี่ย เอาแล้วเอ้ย ผมไปขโมยข้าวบ้านมันก่อนดีกว่า ไอ้เหี้ย กูลืมขโมย ทางบ้านมันอยู่ไหนวะ นี่ไง โอเค สักวันผมจะมายึดตรงนี้นะครับ กูยึดได้ไหมวะ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันดูมันเยอะ มันแปลกๆ มันเยอะมากเลยเนี่ย โอเค โอเค เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน อันไหนเป็นข้าวกูเก็บหมดตอนเนี้ย เอากระเทียมไปดีกว่า ผมกลัวมันแบบ กูกลัวเป็นแวมไพร์แล้วกูแพ้กระเทียม มีอะไรที่เป็นของ hunter อีกนะครับ เราจะไม่เอาไป พอไปยังไงก็ใช้ไม่ได้นะครับ ขนาดอาหารมันยังไม่ให้กูกินเลย โอเค เหลือเวลาอีก 9 นาทีนะครับ ในการที่เราจะกลายเป็นแวมไพร์นะ เราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน ตอนนี้เรายังไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าเราแบบว่าหมดตรงนี้เมื่อไหร่กูเป็นแน่นอน ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งโดนอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าโดนอาวุธศักดิ์สิทธิ์ปุ๊บสถานะของเราจะหายไปทันที ไป โอ้แม่งเริ่มค่ำอีกแล้ว เอาไงดีวะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อะไรวะแม่งมีแต่หินถ้ำแม่งมีแต่หินไม่มีถ่านหาถ่านก่อนดิเพื่อน อ๋อนี่ไงถ่านแม่งเยอะจัดอุ้ยเยอะไปไหมเนี่ย กูจะขุดหมดทันเวลาไหมวะกูกลัวแม่งค่ำก่อนอะตอนกลางคืนในโหมด hardcore แม่งยิ่งดุอยู่ด้วยผีอะจริงๆผมว่าหอคอยเนี่ยตอนกลางคืนแม่งสวยเอาเรื่องมากเลยนะครับ เข้ากับ shader มากเลยแต่ shader แม่งทำให้ทรายแม่งเรืองแสงโอเคนะครับถ้าเราเป็นแวมไพร์เสร็จเมื่อไหร่แล้วเราก็จะทำกระเป๋าเดินทางแล้วก็เดินทางไปที่อื่นกันนะครับส่วนพิกัดเนี่ยผมจะจดจำที่นี่ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ในอนาคตเราจะมาบุกยึดกันนะครับ แล้วที่นี่มันก็เป็นฟาร์มที่แบบมันเป็นฟาร์มหัวใจของเราได้ดีเลยนะครับผมลืมบอกไปนะเพราะว่าถ้าเราเป็นแบบ hunter แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถกินข้าวแบบปกติได้นะครับ กินให้ตายยังไงก็ไม่อิ่ม เราต้องกินเลือดกินเนื้อเอานะครับแม่งโอเคอีก5นาทีอีก6นาทีตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้มากนะครับเราต้องแบบว่า อยู่ในที่ปลอดภัยไปก่อนเราสู้กับซอมบี้ข้างนอกก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยอาวุธกูไม่มีจะสู้กับพวกนี้ก็ไม่ได้นะครับตอนเราเป็นแวมไพร์เพราะแม่งเยอะเกิน สรุปทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไอ้เรียกว่าผมออกลาดตระเวนดีกว่าโอ้นี่นะครับไอ้พวกนี้มันจะเกิดขึ้นมาอุ๊ยอะไรเสียงซอมบี้มาจากไหนวะ กูกลัวเนี่ย คือถ้ามันจะ spawn เกิดตามแบบว่า camping แล้วก็กองไฟพวกนี้แหละนะครับซอมบี้เอ้ยไม่ใช่ไอ้แวมไพร์ตรงนี้เนาะ อะ สถานะกูหายไปไหนอะ ไอ้จะบอกว่ากูแตะตัวมึงเมื่อกี้ แล้วมึงล้างพิษบาดแผลให้กูแม่งไอ้กูต้องหาแวมไพร์แล้วกูต้องฆ่าใหม่เนี่ย แล้วกว่ามันจะ drop ด้วยนะ มันไม่ได้ drop ง่ายๆนะว่าไอ้เขี้ยวเมื่อกี้เนี่ยคือโอกาส drop มันก็ไม่ได้ยากนะครับแต่มันก็ไม่ง่ายอ่ะ โอ้กูต้องมาหาใหม่เนี่ยกูไม่น่าแตะพลาดไม่น่าแตะที่อะไรอันตรงนั้นมันทำไมมีไฟวะนะโอเคเรามาล่าออกวะกูมาออกล่าแวมไพร์สักหน่อยแล้วกันนะครับโอ้ยเนาะกูเกือบจะได้เป็นอยู่แล้วไอ้ห่านแล้วกูต้องโต้รุ่งอีกคืนนึง โอเคเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหา EP หน้าแล้วกันนะครับเพราะ EP นี้มันค่อนข้างยาวนานแล้วคือไม่กูก็จะหาหลังไมค์อ่ะเพราะมันนานมากโอเคว่าคลิปนี้เพียงนี้ก่อนละกันนะชอบกดไลค์ผมด้วยนะครับก็ EP นี้กูคงไม่ได้เจอแวมไพร์แล้วแหละนะครับกูคงหมดบุญวาสนาแล้วเดี๋ยวกูไปหาหลังไมค์เอา แม่ง